สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูไก่ต๊อกนะครับที่ ผมได้เลี้ยงเอาไว้นะครับ ก็เลี้ยงสวยงามนะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศเที่ยงๆนะครับ ผมก็จะเอาอาหารเสริมมาให้ ไก่ต๊อกนะครับ ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสับละเอียดนะครับ นี่ครับเราก็เอามาให้ตอนเที่ยงนะครับ ก็ให้เขากินนะครับ เพื่อลดอาการเครียดนะครับ แล้วก็ เป็นอาหารเสริมนะครับ ลดต้นทุนเราด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเขากินอิ่มตอนเที่ยงนะครับ ก็ตอนเย็นเขาก็จะไม่กินเยอะนะครับ นี่ครับเขาก็กินดีนะครับ ตอนนี้เขาคุ้ยเขี่ยมันเลอะเทอะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะ กินเองนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาจัดการเรียบร้อยนะครับ เก็บกินเศษนะครับ ที่เขาทำหล่นครับ ลำต้นที่สับละเอียดเขาจะชอบกินนะครับ เพราะว่ามันจะมีรสหวานนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลมันจะหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ ครับ นี่ครับก็ การให้อาหารนะครับที่เป็นอาหารทั่วไปผมก็จะให้เช้าเย็นนะครับ แต่ช่วงเที่ยงจะเป็นอาหารเสริมก็คือ จะนำหญ้าหวานอิสราเอลสับเป็นหญ้าสดนะครับ ตัดมาใหม่ๆ แล้วก็ เข้าเครื่องสับนะครับ ครับเขาก็จะกินแบบนี้นะครับ ก็พอถึงเย็นนะครับ ก็จะหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ครับ ก็เป็นไก่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่มีสีสันสวยงามนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ ทนโรคนะครับ ไม่ป่วยง่ายนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ ทนโรคนะครับ ก็เป็นไก่ที่ไข่ดกนะครับ ก็เป็นตระกูลนกนะครับ เป็นสัตว์ป่าชนิดหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี สีเทาควันบุหรี่สีขาวนะครับ ก็สีธรรมดาแล้วก็สีด่างนะครับ ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวที่ร้องตอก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 นะครับ นะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองหามาเลี้ยงดูนะครับ ก็ เป็นงานอดิเรกนะครับ ก็สวยงามนะครับ เขาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่น่ารักนะครับ น่าเลี้ยงนะครับ ก็ดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายให้อาหารเช้าเย็นนะครับ แต่วันไหนผมพอมีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะนำ หญ้าสดนะครับหญ้าหวานอิสราเอลสับแบบนี้นะครับ มาให้เขากินนะครับ เขากินดีนะครับ ตอนนี้อาจจะคุ้ยเขี่ยบ้างนะครับ แต่ตอนเย็นแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ เพราะเขาจะกินเรื่อยๆนะครับ แต่ไก่ต๊อกนะครับ แนะนำอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะเลี้ยงให้เลี้ยงห่างชุมชนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขา จะร้องเสียงดังนะครับ อาจจะรบกวน คนข้างบ้านหรือในหมู่บ้านนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบทุ่งนาหรือห่างไกลชุมชนจะดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเล้าเลยนะครับ ก็จะมีสกปรกบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอทำความสะอาดตอนเย็นเลยนะครับ ครั้งเดียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมไก่ต๊อกนะครับ มาพามาให้อาหารว่างนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ ก็ ฝาก ท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ